สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฮันนี่ค่ะ มาดูไพ่เรื่องความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้ไพ่สองชุดหลักนะคะ คือชุดจุดเทียนสอง แล้วก็ชุด Key of Love ค่ะ มาดูกันค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มาดูกันนะ ความรักจะเป็นยังไงนะคะ ความรักในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะ ไพ่ใบแรกออกมาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีอีกทีเดียวนะคะนะไพ่ในลักษณะนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ ถ้าขึ้นลักษณะนี้เหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสที่จะเจอรักใหม่ๆนะ ตามอารมณ์ไพ่เนี่ยคิดว่ามันไม่ควรเป็นความรักที่ฝืนนะ อย่างนี้ดีกว่านะ พี่ฮันนี่มองว่าถ้าคุณจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ย มันอาจจะมีโอกาสที่มีความรักครั้งใหม่เข้ามา แต่ไม่ควรจะเป็นความรักที่ฝืนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีความรักครั้งใหม่เข้ามาแล้ว รู้สึกว่ามันฝืนเนี่ยเอ่อแนะนำว่าอย่าดีกว่า อย่างนี้ดีกว่านะ แต่ว่าถ้าเอ่อคิดว่าจะมีคนเข้ามาไหมเนี่ย ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาแหละนะคะ แต่คุณอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดใจบางประการ แต่ถ้าไม่ถึงกับฝืนนะ ก็ลองคุยดูก่อนได้นะ แต่ทีเนี้ยถ้าเผื่อเป็นลักษณะว่าเราเราไม่ชอบหรือเรารู้สึกฝืนใจอะ ยังไงก็ก็พิจารณาอีกทีดีกว่านะคะสำหรับคนโสดเดี๋ยวพี่ฮันนี่เปิดกล่องนี้เสริมเป็นหนึ่งใบแล้วกันนะ ไพ่ขึ้นแบบนี้เนี่ยคือดีเลยนะว่าจะมีคนเข้ามาเนาะเสริมหนึ่งใบอ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ขอโทษโปรดคืนดีเหรอ จะเป็นคนเก่ากลับมาเหรอ คนที่จะเข้ามาจะเป็นคนเก่ากลับมาเหรอ งั้นก็ถ้าเผื่อคุณรู้สึกอึดอัดใจที่คนเก่าจะกลับมานะคะ อย่าดีกว่า เอาเป็นว่าอย่าดีกว่า ถ้าเป็นลักษณะของคนเก่ากลับมาหรือว่า เออคนใหม่ที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกเราไม่ชอบน่ะ เออ ขอให้คิดดูใหม่ดีกว่านะคะ นะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ ถ้าให้เวทนะ ความรู้สึก ถ้าเผื่อว่าเป็นแบบ เออระหว่างคนใหม่ที่เข้ามาทำให้เราอึดอัดใจ กับคนใหม่กลับมาแล้วเราอึดอัดใจนะคะ ให้เลือกแบบนี้ ให้เลือกไปที่คนใหม่จะดีกว่านะ แต่ขอให้ดูให้ดี ก็ขอให้โชคดีค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะ ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้นะคะ นะ เอ่อ ช่วงเนี้ยอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างในความสัมพันธ์ที่เดิมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักเนาะ มันก็จะคือ มันก็จะหมายความว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่ของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะนะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะว่าจะดีขึ้นนะ ไพ่ออกในลักษณะนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วไม่จับเพิ่มแล้วกันเนาะ ก็คือถือว่าความรักของคนมีคู่ของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยจัดว่าดีเลยทีเดียวค่ะ